ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวโหลนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นจิกหรือต้นผักกะโดน ต้นจิก ต้นจิกน้ำหรือต้นผักกะโดนน้ำ บ้านข้อยเอิ้นผักกะโดนครับ นี่ผมตอนไว้สักเดือนกว่าๆแล้วครับ นี่ มื้อนี้ผมสิมาตัดเอา นี่ครับ นี่เบิ่งฮากมัน ผมให้เบิ่งฮากมันครับ เนี่ย อันนี้ห้อยผมตัดไปกิ่งหนึ่งแล้วครับ อันนี้มื้อนี้ผมจะมาตัดสักสองกิ่งครับ นี่กิ่งฮากมัน ฮากมันแดงแล้ว ต้นนี้ก็ได้คือกันนะ ฮากมันแดงแล้ว แต่ต้นนี้ฮากมันบ่ค่อยหลายปานใดต้นนี้ครับ นี่ครับ แต่ว่าได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้คือกัน นี่ฮากเริ่มแดงมาแล้วคือกันนะครับ ฮากมันแดงกันนะ ผมจะครับ นี่ครับ ผมจะมาตัดให้เบิ่งครับ มันนี่ กล้องอาจจะสั่นจักหน่อยเลยครับ มือใหม่หัดเฮ็ดครับ หัดเฮ็ด หัดทำยูทูบ ตัด เฮาตัดได้แล้วแม่นบ่ครับ นี่เฮาตัดได้แล้ว ตัดถิ่มเลยนี่ครับ อย่าไปเสียดายมันครับ ตัด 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 ตัดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวพอเราปลูกไปจักหน่อย มันสิแตกยอดใหม่เลยครับ ผักกะโดน เอาสิลายตาจักหน่อย ข้างๆก็มีเล้าไก่ครับ เล้าไก่เรียกว่าคอกไก่ มีต้นสละ นั่นแหละ ปลูกผสมผสานไปครับ พอได้กินกับลาบ กับป่น กับแจ่ว ตัดไปครับ ตัด ตัดอย่างเดียว ตัดอย่างเดียวครับ เพราะว่าเวลาเฮาตอนมาแล้ว เฮาตัดมันสิคายน้ำหมด เฮ็ดให้ต้นมันโทรม บ่ใหญ่ ฮากมันบ่แล่น มันสิไปเลี้ยงใบ ใบมันคายน้ำครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นที่ผมชำไว้แล้วครับ อันนี้ผมชำไว้แล้วประมาณสักอาทิตย์ เกือบแล้ว เกือบอาทิตย์แล้วมั้ง อาทิตย์หนึ่งได้นะครับ กล้องก็บ่โฟกัส นี่เริ่มมีตุ่มตาตุ่มออกจากปลายมันนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ เริ่มมีตาตุ่มออกมาแล้ว เริ่มแตกยอดใหม่ ที่ผมผ่าตัดเมื่อกี้นะครับ นี่ผมชำไว้ นี่ครับ อันนี้ใบ นี่ใบสองใบก็เป็นหยังแล้วครับ นี่เดี๋ยวมันจะแตกยอดใหม่อย่างนี้ครับ เฮามีต้นเดียวเฮาก็ขยายได้ มีต้นเดียวเฮาตอนต้นมาเลย สมมุติว่าเฮามีต้นเดียวจังซี่นะครับ สมมุติได้ครับ บ่แม่นว่าต้นเอาต้นนี้ต้นจริงเลย สมมุติว่าเฮามีต้นเดียวโกโดขึ้นมาจังซี่ มีต้นเดียวโกโดอยู่บ้านเฮาซื้อมา หรือเฮาขุดมาจากไสก็ว่ากันไป เฮาก็ตอนหม่องนี้เลยครับ ตอนต้นบักใหญ่นี่แหละ ผักกระโดนมันอย่างหนึ่งเด้ ถ้าตัดแฮ่งตัดแฮ่งแตก ถ้าทางบ้านข่อยเคยเอิ้น แฮ่งตัดแฮ่งแตก แฮ่งหลายได้หลายกิ่ง ดีกว่าเฮาตัดถิ่มซื่อๆครับ เฮาตอนลงนี่ปุ๊บ สมมุติตอนเลย ตอนลงนี่ปุ๊บ เขียงแล้วก็ตอนถิ่มไว้ หม่องนี้ก็แตกขึ้นมายอด คือกันกับเฮาตัดเลยครับ บาดนี้ มันจะคือกันกับเฮาตัดเด้ ถ้าแตก ไม่ยามเฮาฮากมันออก คือจั่งของผมเฮ็ดไว้นี่ครับ คือจั่งของผมเฮ็ดไว้นี่แหละ แล้วมันจะแตกเป็นพุ่ม เนี่ย เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดอยู่ที่บ้านครับ เพิ่นพาตัด แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่ตอนแล้ว อยู่ตะกี้มันต้นมันหลาย เพิ่นก็ขุดมาจากธรรมชาติ จากหม่องใดมันหลายๆ มาปลูกไว้อยู่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้ต้องซื้อ ต้องปลูก ต้องกินเองแล้ว เพิ่นบ่มีไฮ่ บ่มีฮั้ว บ่มีสวน คือบ่มีหนองน้ำคือตะกี้แล้ว เดี๋ยวนี้เขาลอกถิ่มหมดป่าไม้ครับ ต้องปลูกกินเองนะครับ พอได้กินกับป่นครับ ฝากช่องไว้นำเลยนะครับ ช่องบ่าวโหลนครับ สวัสดีครับ